สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง U U S M A I Studio นะช่องที่จะมาแชร์เคล็ดลับความรู้เกี่ยวกับ digitalproduct นะคะ หรืองานดีไซน์รวมถึง digital marketing ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องการส่งภาพขายใน Shutterstock นะคะ ซึ่งมีหลายคอมเมนต์ถามแล้วว่าสามารถส่งงานที่ทำใน Canva ส่งขายใน Shutterstock ได้ไหม อันนี้คือเอออยากลองเหมือนกันนะ เราก็เลยจะลองออกแบบใน Canva เนาะหรือว่าวาดใน Canva นะคะ แล้วก็ Export ออกมาส่งขายใน Shutterstock เนาะสำหรับใครนะคะที่มีความสนใจที่จะส่งภาพขายใน Shutterstock นะคะ ก็สามารถไปย้อนดูคอนเทนต์ของเราเก่าๆได้เนาะที่เราเนี่ยจะบอกวิธีทำเวกเตอร์นะคะ รวมถึงวิธีการฝัง keyword อะไรต่างๆ ตั้งแต่ต้นจนส่งให้ Shutterstock Approve จน Approve แล้วก็วางขายก็สามารถไปดูได้เนาะแต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงการทำใน Canva นะคะ แล้วก็ส่งขายเรามาดูกันว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่านะคะ
อันนี้เราจะใช้ Account ฟรีนะคะ ที่เราสร้างขึ้นมาเนาะเราจะไม่ใช้แบบ Pro เนาะก็คือจะสังเกตได้นี่เขาก็จะมีให้ try Pro นะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะพิสูจน์นะคะ หรือว่าทดลองว่าถ้าใช้ของฟรีทำเนี่ยเราจะสามารถทำส่งขายแล้วผ่านหรือเปล่านะคะ ก็อันดับแรกเลยเข้ามาก็จะเจอหน้าแบบนี้เนาะเสร็จแล้วก็มา create a design เลยค่ะ จากนั้นก็ไปที่ custom size นะคะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ เราก็จะทำไซส์ ห้าสิบคูณห้าสิบเซนติเมตรเนาะซึ่งทุกคนสามารถไปเช็คไซส์ในแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะส่งขายได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนสะดวกเลย แล้วก็ทำตามกฎกติกาที่แต่ละแพลตฟอร์มบอกไว้เนาะ แล้วเราก็ create a new design ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เราจะเข้ามาหน้านี้เนาะ ทีนี้เราก็จะทำรูปร่างรูปทรงต่างๆ create ใหม่เลย ก่อนที่เราจะทำภาพส่งขาย make sure ว่าเราไม่ได้ไป copy ของคนอื่นนะคะ แล้วก็งานทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นจาก original ที่เราเนี่ยทำขึ้นมานะคะ อันดับแรกนะคะเราก็จะมาที่แอปเนาะ เพื่อที่เราเนี่ยจะเอาฟังก์ชันของ draw นะคะเข้ามา จากนั้นพอมาที่แอปแล้วทุกคนก็จะสังเกตเห็นตรงนี้เนาะ เราก็เลือกตรงอันนี้นะคะ ก็คือใน category ของ create something new นะคะ เราก็กดมาที่ภาพนี้เลยนี่นะคะ แล้วก็ use อืมเขาก็จะมีปากกาหัวต่างๆ ให้เรานะคะ โอเค แล้วก็เมื่อเราได้ draw มานะคะ เราก็สามารถรังสรรค์งานของเราได้เลยนี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะบอกว่ามันไม่ได้smooth เนาะ ก็คือเวลาเราลากเส้นเนี่ย ถ้าสมมติใครเคยใช้ Procreate นะคะ ก็จะรู้นะคะว่าเออเวลาเราวาดปุ๊บเส้นก็จะ smooth ให้เราเนาะ นี่อันนี้ก็จะเป็นรูปทรงต่างๆ แบบนี้เลยนะคะ เราสามารถ draw ได้เลยนะคะ เส้นมันก็จะเป็นเนาะ อันนี้ก็คือการลดไซส์นะคะ เปลี่ยนสีก็เปลี่ยนตรงนี้เลยนะคะ สามารถใช้สีตรงนี้หรือว่าจะ custom สีใหม่ได้เลย เลือกตามใจต้องการเลยนะคะ นี่แบบนี้เลย หัวปากกาก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็สามารถปรับ transparency ได้นะคะ อันนี้ eraser เนาะ ก็จะเป็นการลบเนาะ ก็เดี๋ยวพอเรา add to นี้ใส่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปสร้างชิ้นงานของเรากันเลยค่ะ กันเลยเนาะ เมื่อกี้ก็แวบไปหาภาพมานะคะ เราจะวาดภาพไหนดี เราก็ขโมยภาพดอกเดซี่ของเพื่อนมาเลยนะคะ นี่เราก็จะซูมแบบนี้เลย เราจะวาดเดซี่แค่ไม่กี่ดอกเนาะ แล้วก็ทำให้เขาเป็น pattern นะคะ แล้วก็ซูมเข้าไปเลย แล้วเสร็จแล้วก็ลด opacity นะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้เห็นงานของเราเนาะ ก็จากนั้นนะคะก็ไปที่ draw นะคะ แล้วก็เลือกเลยค่ะว่าเราจะใช้อะไร เราจะใช้ marker แล้วกันเนาะ คือมันไม่ค่อย smooth เนาะ แต่ว่าไม่เป็นไร เราจะวาดเป็นแบบนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ดันนะคะ นี่มันก็จะเป็นวัตถุแบบนี้ขึ้นมาเนาะ นั้นนะคะ เราก็จะทำการ copy เขาเข้ามานะคะ นี่เราจะได้ดอกเดซี่แล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาวาดตัวข้างในของมันกันนะคะ เราก็จะจากนั้นเนาะ เราก็จะแบบไม่ได้ให้มันแบบกลมมากนะคะ นี่เราจะทำเป็นเหมือนมียึกยักนิดหนึ่งนะคะ นี้เลยเสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่ อ่ะ เห็นไหมคะ เราจะได้ดอกเดซี่หนึ่งดอกเนาะ แล้วก็กรุ๊ปไว้นะคะ จากนั้นนะคะ แค่ copy ดอกเดซี่พวกเนี้ยวางนะคะ แล้วก็จะวางตามภาพเลยนะคะ เพราะเรารู้สึกว่าเออมันสวยดีนะ อ่า แล้วสมมติว่าเราลบภาพทิ้งนะคะ แล้วเราก็ทำสี background เนาะ จากนั้นนะคะเราก็ copy อีกนะคะ เยอะๆ แล้วก็ปรับเลยว่าอันใหญ่อันเล็กอะไรเงี้ย ให้มันดูน่ารักน่ารักนะคะ และนี่ก็คือ Finish Look ของเรานะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ จะเป็น Canva ฟรี และฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็น Canva Pro นะคะ ซึ่งทั้งสองอันเนี่ยเราใช้เทคนิคการวาดเหมือนกัน แต่ความแตกต่างกันก็คือ Canva ฟรีเขาจะมี limit ไฟล์นะคะ ซึ่งมันจะ Export ไฟล์ใหญ่ไม่ได้เนาะในไฟล์ เจ พี จี นะคะ แต่ว่าของ Canva Pro เขาก็สามารถ Export ไฟล์ JPEG เป็นไฟล์ใหญ่ได้นะคะ ซึ่งอันนี้มันก็ไม่รู้ว่าจะใหญ่พอที่จะส่งขายได้หรือเปล่านะคะ ภาพนี้มาจาก Canva Pro นะคะ ซึ่ง Export ได้สุดๆ ได้เท่านี้จริงๆ ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่า แล้วก็ Canva ฟรีนะคะ Export ออกมาก็คือได้เท่านี้จริงๆ ซึ่งเราคิดว่าไม่น่าผ่าน แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะส่งให้ดูเนาะ แล้วก็เข้าไปที่ Shutterstock เลยนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บก็ select ไฟล์เลยนะคะ เราก็จะ select ไฟล์ที่เราจะส่งเนาะ อันนี้เราจะไม่ใช้ Illustrator หรือว่า Photoshop ในการช่วยเลยนะคะ เพราะว่าเราอยากทราบจริงๆว่า Canva เนี่ยเขาจะทำภาพส่งขายได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็ next เราจะมา fill อันนี้ก่อนเนาะ ก็เลือกอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็น photo นะคะ เป็นแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็ใส่ชื่อนะคะ ปกติแล้วนะคะ คือเราเนี่ยจะเอาภาพไปฝังใน Photoshop นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเราก็คือฝัง keyword ในนี้เลย ในของโปรแกรมเลยนะคะ อันนี้เราก็จะเป็น background texture แล้วเราก็ใส่ keyword เลยโอเคประมาณนี้นะคะ
นี่เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราก็กด submit นะคะ ตรงนี้ โอเค แล้วเราก็จะมาทำอันนี้ต่อนะคะ เป็น photo เหมือนกัน เราก็ตั้งชื่อก่อนเนาะ โอเค เราก็จะประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็กด submit เลย อันนี้นะคะ ทั้งสองอันเนาะ ก็จะอยู่ในรีวิวนะคะ นี่ แล้วเราก็รอให้เขา approve หรือว่า reject เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะ reject หรือว่าจะ approve นะคะ
ต้องโดน reject นะคะ อันนี้ตรวจเร็วมากทุกคนก็คือส่งไปประมาณช่วงบ่ายนะคะสี่โมงเขาก็ส่งมาแล้วเนาะว่า reject นะคะ นี่เขาก็จะบอก reject reason ด้วยนะคะว่าเพราะอะไร เขาก็แบบว่า this image must be designed as an illustration please resubmit and ensure the illustration checkbox is checked before submitting ก็คือเขาก็บอกว่าคือภาพมันอาจจะแบบไม่ได้ quality ประมาณนี้แหละ แล้วก็มันก็ควรจะเป็นแบบ illustration อะไรอย่างนี้เนาะ ก็ถ้าใครอยากดูนะคะว่าถ้าเราเปลี่ยนสองภาพนี้ไปทำใน Illustrator นะคะ มันจะผ่านหรือเปล่า ถ้าเกิดใครอยากดูนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำสองภาพนี้ส่งไปอีกทีนึงนะคะ ว่า Shutterstock เนี่ยจะให้ผ่านหรือเปล่า
และนี่ก็คือทั้งหมดของการทดลองทำภาพโดยการใช้ Canva แล้วส่งขายใน Shutterstock นะคะว่าผ่านหรือเปล่า ผลปรากฏว่าโดน reject นะคะ ก็คือไม่ผ่าน แต่คือเรารู้แล้วแหละว่าเออมันไม่น่าผ่านเพราะด้วย sizing อะไรอย่างนี้เนาะ แต่เราก็แอบอยากทดลอง way อื่นๆนะคะ ว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่า อย่างเช่น วาดใน Canva หรือว่าทำใน Canva จากนั้น Export นะคะออกมาทำจัดวางหรือว่าทำไฟล์ใน Photoshop หรือว่า Illustrator อีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราอาจจะมาทำวิดีโอทดลองให้ดูกันเนาะว่าเออแบบนี้ได้หรือเปล่า แต่บางทีเราก็คิดว่าเออมันไม่ make sense นะคะ ที่จะไปทำใน Canva แล้ว Export ออกมาทำใน Photoshop หรือ Illustrator นะคะ แล้วทำไมเราถึงไม่ทำใน Photoshop หรือ Illustrator เลย แต่ว่าถ้าใครอยากรู้นะคะ เราก็สามารถทำให้ดูได้นะ ก็คอมเมนต์ไว้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊าย